ลุ้นกัน พี่แอ๊ดเราหาแต่แนวแปลกๆมาเฮ็ดได้เรา
เออลงมา
เอา เอา
ไป
เอาจะได้ระบาดเอาปล่อยเถื่อเดียวสองอันเลยเอาเอาเอาไป โอ้ยเอาพูดอะเอาเอา <laughs> โอ้ยปล่อยสองอันเลยเอาเสือกเส้นเดียว อ่ะทดสอบวาล์วเด้าพี่แอ๊ด สิปล่อยสองลำใส่กันเลยแล้ววะ ถ้าเบิ่งโอ้มันกำลังลุกมา โอ้ลุกมาเที่ยงเลย เสียวสองดวงใส่กันเลยครับมัดใส่กันเลย เฮ็ดสูตรใหม่เพิ่นว่า นี่วาล์วเด้าเม็ดห้าสิบของพี่แอ๊ด อ่า มาเบิ่งครับผมพี่แอ๊ดเราสิเฮ็ดสูตรใหม่บาดนี้
พร้อมกันสองลำเลย
เอาสองลำนี่เทศพร้อมกันเลยผูก เสือกสองเส้น
มาลองเบิ่งมันสิขึ้น
เนาะ เอ้า
เด้าขึ้นไปมันจะเป็นยังไง
สิเด้าขึ้นไปจะได้บาดนี้ ใส่เสือกเส้นเดียวแต่ว่ามาแยกเป็นสองอันครับบาดนี้
เห็นแต่ต่างเลยนะ
พูนเสือกเราแยกมาสองอันโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอ๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวรอลมก่อนพี่แอ๊ด เอ้า พี่แอ๊ดเอ้า
เอาลมมาเดี๋ยวรอลมนิดนึงครับ
รอลมก่อนเนาะ
นี่วาล์วใหม่เอามาเทสใหม่ครับพอ
เออ
สองลำพร้อมกันเลยเห็น
ผมเลยเทสสองลำพร้อมกันเลย
โอ้ใส่เสือก สองเส้นแยกมานี่เนาะพี่แอ๊ดเนาะ นี่มามัดใส่ตรงกลาง
ลมมันคือเบาแท้
เอ้า พูนโอ้พี่แอ๊ด สองข้างเลย
มาอีกนิดอีกนิด มาลองเบิ่งครับจะเป็นจังได
อ่ามาลุ้นกัน พี่แอ๊ดเราหาแต่แนวแปลกๆมาเฮ็ดได้เรา
เออลงมา
เอา เอา
ไป
เอาจะได้ระบาดเอาปล่อยเถื่อเดียวสองอันเลยเอาเอาเอาไป โอ้ยเอาพูดอะเอาเอา <laughs> โอ้ยปล่อยสองอันเลยเอาเสือกเส้นเดียว
เสือกไก่กันโผล่อยู่
เออเอาดิละเพียดดิละเอออุ้ยเพียด
เสือกไก่ เอา
เอาเอาเวิร์กไปรับกันแล้วบาดเอาเอากอดกันเลยกอดกันแล้ว กอดกันแล้ว
เอา
<laughs> โอ้ติดกันเลยเพียดโอ้ย
เอา ไป
เอาเอา อาติโตเพียดเห็นอลังการแต่เพียด
เออไปน้ำกันเลยว่ะเอียก็เอียน้ำกันเลยว่ะ
ปล่อยสองดวงพี่น้องเสือกเส้นเดียวแต่มันแยกออก บางทีพี่น้อง
เอาพวกน้ำมาใส่กับสิไปน้ำกันอีก
เออทดสอบ
เสือกพร้อมกันหัน เป็นตาทดสอบ
ไปนำกันเลยบาดกอดกันรวมเลยเพียด
ก่อนก็ลงรอบเลย
บอกจากกันเลยบาด
ออกกันเลย
โอ้ย ป๊าดติโธ่ เอ้าบ่ออกจากกันเลยเด้พี่แอ๊ด คือติดกันเลยบาดนี้โอ้เสือกมันซ้ำกันคือว่าแหล้ว
เออมันเข้ากัน
เออ
เสือกตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่งยาวนะกะสิ
เออ
แยกกันออก
แยกกันออกอยู่เนาะ เอา
เอา
เอาเอาเอา
เอา
เอา โอ้ยเอา
เล่าแห้งไม่ตีแล้วบ่จ้ะ
โอ้ยพี่แอ๊ด หาแต่แนวมาเฮ็ดแต่เนาะพี่แอ๊ดเจ้านี่ <laughs> เออมันต้องแทงกันเนี่ยฮะ โอ้ยเฉพาะมันอันนั้นพี่แอ๊ด
ปีกปีกแท่งกัน
ปีกมันทะลุเฉพาะมันติดกันพี่แอ๊ด
ต้องต้องมันเสือกตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่งยาว
โอ้ เออมันเสือกมันซ้ำกันแล้วปีกมันทะลุกัน ปีกมันแทงกันมันก็เลยกลายเป็นเกาะกันเลย โอ้ไอเดียพี่แอ๊ดดีพี่น้องปล่อยสองดวงพร้อมกันเลย เลยได้เดียวนี่ เออ เอายังมาขึ้นง่ายแท้ เอ้า เดี๋ยวเพิ่นยักเข้าอีกพี่น้องให้ประมาณวาหนึ่งว่าซั่น โอ้ยว่าวเดาเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นปล่อยพร้อมกันสองลำพี่น้อง เอ้ามันจะขึ้นแล้วพี่แอ๊ด เอ้าไปแล้วสองอันเอ้าเอาเอาปล่อยทีละสองเลยบัดเอา เอา เอาพี่แอ๊ดเอา เอา ปล่อยทีละสองลำเลยเอาบัดเอาไป ไป เอา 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 โอ้ยเอาเอา เอาพุ่น โอ้ยแปลกไปพี่แอ๊ดเฮ็ดนี่เอ้าปล่อยสองดวงพร้อมกันเลยพี่น้อง โอ้เอ้าอันหนึ่งเฮ็ดให้แบบหมุนก็ได้ว่าซั่น เฮ็ดให้ตัวหนึ่งหมุนเฮ็ดตัวหนึ่งขึ้น โอ้ยพี่แอ๊ดหาแต่แนวมาเฮ็ดแต่แนวพี่แอ๊ดเจ้านี่ เอ้า ไอ้